เอาเลย เออกินสมูทตี้ก่อน กินสมูทตี้พ่อดูก่อนไหน แม่ไม่เห็นปาก ไหนอ่ะ มองไม่เห็นปากเลย โอ้สมูทตี้อร่อยไหมลูก สมูทตี้อร่อยป่ะ สมูทตี้แอปเปิ้ล ใส่นมกับแอปเปิ้ล ไหนอะมองไม่เห็น เฮ้ยฉิบ เฮ้ยจิบ หันมาหน่อย หันมาหน่อย หันมาหน่อยแล้ว นี่เอิงเอยเอิงเอยนี่ ไหนมองไม่เห็นปากเลย โอเค